ของแท้จะต้องมีคู่มือรับประกันนะครับ ยู อาร์ ซี สี่ ซี นะครับ ตัวนี้เราจะมา unbox ให้ดูครับ ในส่วนของ box นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยอ่าครับโอ้ว้าว เปิดออกมา โอ้ย เดี๋ยวทำยังไงจะเห็น จะมีอย่างนี้ ส่วนแรกก็จะเป็นซองคู่มือ เก็บไว้นะครับ หลายคนแบบที่ที่โทรมาถามอะว่า Cubase อยู่ไหนอะอยู่ในซองคู่มือนะครับ เก็บไว้ดีๆ จะมีรหัสอยู่นะฮะ ก็เอารหัสนั้นนะไปใส่ใน Steinberg Download Assistant แล้วก็จะเจอกับสายเป็น ยู เอส บี Type A ด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี C ด้านหนึ่งนะครับ ซึ่ง ยู เอส บี C จะเสียบที่หลัง Audio Interface นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Type A ก็เสียบที่คอมพิวเตอร์นะครับอ่ะดูมาถึงตรงนี้แล้ว ก็ใช้งานได้หมดทั่วไปนะครับสำหรับคนที่ต้องการบันทึกเสียง หรือว่าต้องการฟังเพลงแล้วได้ซอสที่ที่เหมาะสมที่ดี หรือต้องเอ่อตัดต่อวิดีโอแล้วต้องการอยากได้ยินเสียงที่มันเป็น standard อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเที่ยงตรงแล้วก็ฟ้องฟ้องชัดๆ เยอะๆเนี่ย Steinberg ยู อาร์ ซี เนี่ยก็จะดีหน่อยนะครับ ก็จะมีทั้งมีหลายรุ่นให้เลือกนะครับ ตัวนี้จะเป็น ยู อาร์ สี่ สี่ แล้วก็ที่นิยมเลยก็จะเป็น ยู อาร์ สองสอง ซี เออ ยู อาร์ สองสอง ซี อ่ะตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ อ่าอะแดปเตอร์เป็นหัว อันนี้ไม่แน่ใจเป็นหัวยุโรปมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นหัวยุโรป แน่นอนสิ มันอยู่เยอรมันมันก็ต้องยุโรปสิ <laughs> นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้ของแท้จะต้องมีคู่มือรับประกันนะครับ เป็นตัว body แล้วครับ ไม่มีแผ่นซอฟต์วงซอฟต์แวร์อะไรเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เมื่อก่อนนี่โหแกะออกมานี่คู่มือก็ เอ สี่ ฉบับหนึ่งแล้วมั้ง <laughs> ก็นี่ครับ ก็จะได้เป็นสองดึงออกมา ว้าว สวยงามนะครับ สวยงาม ด้านหลังจะมีหก output นะครับหก output แต่นับเป็นนับนับเป็น main out แล้วก็ line out นะครับ main out หนึ่งคู่ line out อีกสองคู่ แล้วก็จะมี line input หก กับ ห้า อยู่ตรงนี้ ด้านหน้า ด้านหน้า input หนึ่งถึงสี่ นะครับ แล้วก็จะเป็นภาค control gain หนึ่งถึงสี่ Phantom Power แยก สอง ช่องนะครับ Phantom Power แยก สอง ช่อง แล้วก็หูฟัง สอง ช่อง แล้วก็มี Big Knox สำหรับเอ่อ Control เรียกอะไรนะ Master Output นะครับ Level Output ว้าว มันเลือกรับพลังงานได้ มีสวิตช์ตรงนี้ เลือกรับพลังงานจากอะแดปเตอร์ได้ที่โชว์ไปเมื่อกี้ตอนแรก หรือจะรับพลังงานจาก Bus Power ได้นะครับ เลือกเอาหนึ่งอย่างนะครับ เลือกเอาหนึ่งอย่าง แต่ที่ผมเลือกรุ่นนี้มารีวิวเนี่ย เพราะว่าผมต้องใช้เป็นไอ้นี่ เป็น adapter power คือคือมันจะใช้ได้ทั้งสองอย่าง แต่ตัวผมเองอะ่ะมันมันมีความภาพภาพจำที่ที่ไม่ดีเกี่ยวกับการใช้ bus power ผมก็เลยต้องต้องดู interface ที่ที่มันแข็งแรงแล้วก็ใช้อะแดปเตอร์ขนาดฮาร์ดดิสก์อะผมยังใช้แบบที่เป็นลูกใหญ่ ๆ อยู่เลยนะ ผมไม่ชอบใช้ตัวที่มันเป็น bus power มีภาพจำไม่ดีจริงๆเทคโนโลยีมันได้แหละ แต่ผมอะเป็นภาพจำไม่ดีเองนะครับ ตัวอะแดปเตอร์กลมๆก็ต่อเข้าช่องนี้ ด้านที่เป็น Type C ด้านที่เป็น Type C ต่อเข้าที่ช่องที่เขียนว่า ยู เอส บี สาม ตรงนี้ ถ้าเกิดท่านจะใช้ Bus Power หรืออดูคลิปนี้แล้วอาจจะไปสอย ยู อาร์ สองสอง ตัวเล็กมา ซึ่งมันก็ไม่กี่พันบาทนะ ก็เวลาใช้งานนะครับ ต่อ ยู เอส บี ซี ให้เรียบร้อยก่อน อุ๊ย ต่อ ยู เอส บี ซี ให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นค่อยเอาด้านนี้ไปต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ควรต่อด้านนี้ก่อน แล้วค่อยมาเสียบที่นี่ ในคู่มือเขาบอกว่ามันจะ spark นะครับ คือคือการการเอาตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน คือลดการ spark วงจรภายใน ทุกอุปกรณ์นะครับ โทรศัพท์ก็เช่นกันนะครับ ยิ่งเป็น ยู เอส บี ไมโครโฟนเนี่ย เสียบไอเนี่ยที่กลับตัวไมค์ให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยไปเสียบด้านนี้ที่คอมพิวเตอร์นะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ โทรศัพท์ก็เสียบสาย ยู เอส บี ซี ให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยไปเปิดสวิตช์หรือว่าค่อยเอาด้านที่เป็นปลั๊กอะไปเสียบนะครับ ควรจะเป็นเช่นนี้ เพราะว่าลดการ spark กับตัวเครื่องนะครับ สุดยอดสเปคของเขาคือตรงนี้ครับ สามสิบสอง บิต integer หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เคเฮิรตซ์ โอ้โห ใช้ได้ทั้ง เอ่อ คนที่ต้องการทำบันทึกเสียงที่บ้านนะครับ หรือว่าต่อโปรแกรมประเภททำสอนออนไลน์ หรือใช้ประชุมอยู่ที่บ้านก็จะได้เสียงที่ชัดเจน เพราะว่าต่อเข้าไมค์แบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยส่งออกไปที่สตรีมมิ่งหรือว่าซอฟต์แวร์ประชุม หรือคนที่ทำงานตัดต่อวิดีโอนะครับ ต้องการ เสียงที่เที่ยงตรงนะครับ เพราะว่าบางทีมันไม่ได้แค่ทำแค่วิดีโอถูกไหม มันต้อง mix เสียงคนพากย์คนบรรยายที่มากับซอสด้วย ตัวการที่มี Audio Interface ที่มัน เที่ยงตรงแล้วก็ ฟ้องทุกอย่างชัดเนี่ย มันทำให้เราแก้ไขปัญหาได้ แล้วก็จัดการปัญหาทำเสียงออกไปได้ถูกต้องนะครับ สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันในลำดับถัดไปครับ